กราบสบายดี สวัสดีครับ พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว และพี่น้องในต่างแดนทุกท่านที่รับชมนะครับผม วันนี้ป๊อบก็มาถึงสถานีรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั๋วซื้อแล้วนะครับ ว่าจะซื้อความเร็วแต่ว่ามันหมดแล้ว ก็ขึ้นรถธรรมดานะครับ ยังไงก็ดีกว่าที่จะไปถึงอุดมไชยครับ วันนี้ถึงแน่นอนนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ข้ามมาวันศุกร์ วันเสาร์จองตั๋วไม่ได้ เพราะว่ารถมันเต็ม ก็เลยกลับวันนี้ วันเช้าวันอาทิตย์ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมภาพบรรยากาศด้านใน แล้วก็ขึ้นรถไฟไปด้วยกันนะครับ ไปเจอกันที่อุดมไชยนะครับ สถานีรถไฟนะครับ เสียที่ไม่ได้ขึ้นรถความเร็วนะครับ ความเร็วมันจะแบบแค่ 4 ชั่วโมงเองก็ถึงอุดมไชยครับ รถความช้ามันก็แบบนานมากอะ มันต้องจอดทุกสถานีครับ ความเร็วมันจอดสถานีใหญ่ๆ อย่างเช่น วังเวียง หลวงพระบาง แล้วก็อุดมไชยเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นความช้ามันจะแบบ มันจะจอดทุกสถานีเลยนะครับ สถานีย่อย สถานีใหญ่แบบเนี้ย นี่จะมีคนแบบมาซื้อตั๋วแบบนี้ครับทุกคน มีคนที่แบบมาติดต่อให้ลูกค้าซื้อตั๋ว แล้วก็จะไปยืนด้านในครับ ถ้าเราจะไปซื้อโดยตรงมันไม่ได้อะ ไม่รู้เป็นไงอะ ต้องผ่านนายหน้าก่อนอะ เสีย 50,000 กีบ 60,000 กีบ ประมาณนี้ครับ พาชมสถานีนะครับ เมื่อเช้า รอบๆ Railway Station อ่านผิดหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ คนเริ่มทยอยมานะครับ เพราะว่าความเร็วช้า ความช้า รถความช้าก็ 8 โมง 30 ครับ มากครับทุกคน ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมนะครับ ผู้คนพลุกพล่านเยอะมาก แบบคือรีบๆ ทุกคน ต่างคนต่างรีบอะ ตอนนี้ก็คือรถเริ่มออกแล้วเด้อ
Ladies and gentlemen, the train has departed from Vientiane Station, and the next station is Phonhong Station.
พาชมนะครับ ตู้โน้นทางนี้ มันมีหลายตู้นะครับ พาชมในขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่นะครับ ภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับทุกคนเนาะ มันคือรถช้า รถช้านะครับ ไม่ใช่ บ่ มันคือรถช้า มันบ่แม่นรถความไวครับ อันนั้นคืออาหารนะครับ มีขนม มีการบริการในรถ ถ้าผู้ใดอยากเอาก็สั่งซื้อได้เด้อ
女士们、先生们，列车马上就要到达万隆车站，请在万隆车站下车的旅客收拾好你的行李，以免发生危险。 Your attention please, the train is
อันนี้คือฮอดสถานีหลวงพระบางละ 11 โมง 00 เนาะ แล้วก็แขกคนกำลังขึ้นรถ ลงรถ จะฮอดอุดมไซแล้ว จักหน่อยก็สิลงอุดมไซแล้วเด้อ
ແຂວງອຸດົມໄຊ ກະລຸນາກຽມສຳພາລະຂອງທ່ານໄວ້ໃຫ້ດີກ່ອນຈະລົງລົດ
ใกล้จะถึงสถานีอุดมไซแล้วครับ ทุกคนก็เตรียมพร้อมสัมภาระนะครับ ฮอดอุดมไซเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในสัมภาระสองอย่างเนี่ย อันนี้คือรถธรรมดานะครับทุกคน เดี๋ยวบ๊อบจะไปต่อยังสถานี บขส. อุดมไซครับ ไป ย่างลง <laughs> โอ้ย คนเดียวนี่หนักขนาดเลย เพราะว่าสัมภาระหลายเกิน เพราะว่าคนลงอุดมไซหลายคักครับ ຮອດບ້ານເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. <laughs> ຮອດບ້ານກໍຄືຊິຮອດແລ້ວ ຮອດອຸດົມໄຊແລ້ວກໍໄດ້. ອໍ ຄົນຫຼາຍຄັກ.
ມຶງຢູ່ແຖວໃດຫັ້ນນະ?
ຮອດຄິວລົດ ໄມ່ໃຊ່ ບໍ່ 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 ສະຖານີອຸດົມໄຊແລ້ວຄັບທຸກຄົນ. ປໍ ຄົນລົງเยอะมากครับ เพราะว่าแขวงอุดมไชยก็เป็นแขวงหนึ่งที่มีประชากรเยอะมากครับ คนลงก็เยอะ เยอะซะด้วย เอา รถเริ่มไปแล้วนะครับ นู่น ບໍ່ ລົດໄຟຟ້າກໍມີ ລົດອີ່ຫຍັງກໍມີຄັບ. ຄົນຫຼາຍຄັກ. เราจะขึ้นรถนี่ครับทุกคน 30,000 กีบ ไปถึง บขส. ครับ ປ້າ ໂອ້ຍ ລົດເຕັມແລ້ວຄັບ ມາບໍ່ທັນຄັບ. ດຽວລໍຄິວຕໍ່ໄປຄັບ. ໂອ້ ຄົນຊື້ຕົ໋ວກໍຫຼາຍຄັກ 10,000 ກີບໄປເມືອງຮຸນ. ได้มาแล้ว ตั๋ว 100,000 กีบ ก็ 100 กว่าบาทครับ ດຽວນີ້ກໍຂຶ້ນລົດ ດຽວນີ້ກໍຂຶ້ນລົດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ດຽວລົດຈະອອກ ຕອນນີ້ 1 ໂມງປາຍແລ້ວ. ວ້າ ได้เวลาขึ้นรถ รถจะออก ตอนนี้ก็คือ 1 โมงกว่าๆ แล้วนะครับ จะไปถึงเมืองຮຸນก็ 4 โมงเย็นครับ ไป เตรียมขึ้นรถ แม่ อัดกันเลย มีตั่งเสริมด้วย ຮອດເມືອງຮຸນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຄັບທຸກຄົນ. ขนของลงครับ การเดินทางสิ้นสุดลงเท่านี้นะครับทุกคน ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ.